สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับพี่แขกอีกแล้วนะครับกับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ ที่ห่างหายในการลงคลิปมานานครับซึ่งภารกิจผมหลายๆอย่างมันก็ <laughs> พัวพันยุ่งยากครับวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะพามาดู อะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหลังผมครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับอ่าก็คือรถนะครับรถจี๊ปนะครับ ซึ่ง รถคันนี้มันก็มีอยู่ที่ผมอยู่นานแล้วล่ะแต่ว่าผมก็คือไม่ได้ สนใจหรือรายละเอียดประวัติมันมากมายครับจนกระทั่งผมไปสืบค้นประวัติมันเพิ่งรู้ว่ารถคันนี้ครับมันตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะไล่ฟังภายหลังแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมก่อนไปดูกันครับ นี่นะครับเจ้ารถตัวที่ผมบอกครับก็อยู่ด้านหลังแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับว่ารูปร่างหน้าตาลักษณะมันเป็นยังไงส่วนเรื่องประวัตินั้นเดี๋ยวผมจะไล่ฟังทีหลังครับรับรองได้ว่า รถคันนี้ประวัติมันน่าทึ่งมาก ก็มาถึงแล้วนะครับเห็นไหมฮะรูปร่างหน้าตาเป็นไงครับนี่ ความสมบูรณ์นะครับผมคิดว่าน่าจะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นอ่าคันที่สมบูรณ์จริงๆจังๆมาก่อนนะฮะ เพราะว่าคือไม่ได้ค่อยสนใจอะไรแต่สำหรับคันนี้ที่ผมอยู่ในมือผมเนี่ยผมคิดว่ามันก็ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ในระดับหนึ่งเลยครับ ผมพาเดินดูรอบๆกันนะครับ นี่ ยางอะไหล่ก็ยังมีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ที่ใส่เสาวิทยุนะฮะนี่ครับเสาวิทยุ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่น วาง เครื่องมือสื่อสารนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นสำหรับนั่ง อีกได้สองสามคนนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นคนนั่ง ข้างๆแล้วก็เป็นพลขับนะฮะ ด้านหน้า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตัวเครื่องก่อนนะฮะ วิธีการเปิดก็ไม่ยากครับมันจะมีตัวล็อกแบบนี้ครับเราก็ทำการดึงขึ้น นี่ครับ ทั้งซ้ายและขวานะฮะ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ยกขึ้นนะครับ ซึ่งยกก็มันจะมีรูด้านข้างแบบนี้นี่ฮะ ก็ทำการยกขึ้นไปเลย แบบนี้ครับนี่ แล้วก็พับไปให้ติดกระจกเลยครับ นี่ เมื่อเปิดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ครับผมจะให้ดูตัวเครื่องยนต์ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ของเรื่องรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับเนี่ยผมจะยังไม่ทันเล่านะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ ดูภาพรวมคร่าวๆก่อนในส่วนเครื่องยนต์นั้น ว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์อะไร กำลังอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีภายหลังครับวันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ เราลองไป นั่งกันดีกว่า ว่าภายรถมีอะไรบ้าง อึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งแป๊บนึงนะครับ หลังจากที่เข้ามานั่งแล้วนะครับก็จะ พวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นอ่านี่ตัวนี้เป็นพวงมาลัย มี แป้นหน้าปัดทั่วไปหลายๆอย่างครับ แล้วก็มีเกียร์มีเบรกมือ แล้วก็ตัวนี้อ่าเป็น ตัว คันเกียร์สำหรับปรับเป็นอ่าขับสี่ขับสองนะครับ แล้วก็ ด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีอ่ามีคลัตช์ มีเบรกแล้วก็มีคันเร่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสวิตช์ ระบบสำหรับไฟต่างๆนะฮะ แต่เดี๋ยววันนี้ ผมจะลองสตาร์ทให้ดู ไม่พิเศษกว่านั้นนะครับต้องบอกนะครับว่ารถเจ้าตัวนี้ครับ มันสตาร์ทอ่าสตาร์ทนะครับได้สองแบบซึ่งวันนี้ผมมีกุญแจฮะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเพื่อนๆดูครับว่าสตาร์ทสองแบบนั้นสตาร์ทแบบไหนบ้าง มาดูกันครับ ก่อนที่จะสตาร์ทนะครับก็ต้องอดูก่อนว่าระบบเกียร์ว่างไหม โอเคเกียร์ว่างครับ นี่กุญแจนะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดู นี่รูเสียบกุญแจครับก็แหย่ไปก่อน นี่ เกียร์ว่างแล้วก็เปิด ก็ทำการสตาร์ทนะครับ เป็นไงครับเครื่องนิ่มไหมฮะนี่ผมสตาร์ทแล้วนะ อันนี้คือสตาร์ทแบบแรกสตาร์ทโดยใช้สวิตช์กุญแจครับ ดับ นะ ต่อไปครับสตาร์ทแบบที่สองนะครับนี่ผมผมปิดแล้วนะฮะ เปิดกุญแจ สตาร์ทแบบที่สองครับโดยการใช้สตาร์ทแบบเท้านะฮะคือจะเป็นลักษณะนี้ ผมจะให้เพื่อนๆดูครับอือ เพื่อนเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ ปุ่มตรงนี้คือปุ่มสตาร์ทนะฮะนี่ครับปุ่มเห็นไหมเอ่ย ปุ่มสตาร์ทนี่ครับเนี่ยตรงนี้คือปุ่มสตาร์ทนะครับแล้วก็ทำการเหยียบคลัตช์นะฮะ แล้วก็ใช้ปลายเท้ากดไปที่ปุ่มสตาร์ทครับลักษณะนี้ครับ นี่ครับติดแล้ว เป็นไงบ้างครับ บ้างครับเสียงรถของผมเพราะไหมฮะยังนิ่มอยู่ฮะ การสตาร์ทเป็นสองแบบสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ต้องการทราบรายละเอียดให้มากกว่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่แขกลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันกับคลิปหน้านะครับกับรถ คันนี้ว่ามันจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ